พระอาจารย์เชื่อว่าวันนี้หลายคนที่ทำงานหนักเนี่ยไม่ใช่เพราะกลัวว่าตัวเองจะไม่มีกิน แต่กลัวว่าเวลาลูกขอเงินแล้วจะไม่มีเงินให้ลูก หลายคนเป็นแบบนี้จริงๆ ทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อส่งเสริมให้ลูก ส่งเสริมส่งเสียก็หวังให้ลูกส่องแสง อยากจะให้ลูกเติบโตและเดินได้ด้วยตนเอง ยืนด้วยลำแข้งของตนเอง วันนี้หลายคนจึงทุ่มเทการทำงานหนัก หลายคนลืมนึกถึงตัวเองไป ว่าตัวเองจะมีกินมีใช้ไหม แต่กลัวว่าเวลาลูกขอจะไม่มีให้ลูก วันนี้ก็คงเป็นแบบนั้นเหมือนเดิม หัวใจของพ่อ หัวใจของแม่ หัวใจของคนที่มีความรับผิดชอบ ยังคงยิ่งใหญ่เสมอ ขอนับถือ ขอชื่นชม ขอบูชา ทุกๆหัวใจที่มีแต่การให้ หวังจะให้ความยั่งยืนแก่ลูก ทางการศึกษา ทางอนาคตที่ดี หวังว่าวันนี้การลงทุนของทุกท่านจะไม่ผิดหวัง ขอให้การลงทุนกับการศึกษา ลงทุนกับอนาคตที่ดีของลูกหลาน จงนำมาซึ่งความสุขความเจริญ สมหวังในชีวิตด้วยกันทุกๆคนนะโยมนะ วันนี้ขอเจริญพร